ไอโก ไหนโฟกทำดิ
ทำอะไร
ป๊าป๊าทำดิ
ทำอะไรเหรอ
ป๊าทำดิ
ทำอะไรอ่ะ
อ่าอ่าโอเค วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดีค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะเฟิร์นัค่ะ
บ
ป๊อกครับ
วันนี้นะคะเฟิร์นกับโฟกจะมารีวิวซัมหยาง
<laughs> มันคือไอศครีมนะครับไอศครีมชื่ออะไร
ซา
สแมนโก้นะสแมนโก้นะครับ
เมนโค สเมนโก
samonco เป็นไอศครีมของ
รูปปลา
อื
ของญี่ปุ่น
ม โอ้ นะครับก็
เป็นของเฟิร์นนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ส่วนของโฟล์คจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ
อืมอืม
โอ้ย สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตจริงๆจริงๆมันมีมีรสชาติอื่นด้วยนะครับ
ด้าน
แต่ว่าเราเห็นว่า
สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต
อ่าสตรอเบอรี่ก็คงจะเป็นของน้องเฟิร์นนะครับ ของโฟก
ช็อกโกแลตก็เป็นของ
ของโฟกก็จะเป็นมะนาว
ช็อกโกแลต
โอเค ช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตโฟกโฟกไม่เอาสตรอเบอรี่เหรอครับ
ไม่เอา
samonco samonco นะคะ samonco
สมังโค
สมันโก้
ซาแมคโค
คุณพ่อจะเรียกว่า samonco นะ <laughs> เอางั้นก็มา
ลอง
ดูแพ็กเกจก่อนเลยเนาะ ของเฟิร์นก็จะเป็นสีชมพูเนาะ เป็นปลาแน่ๆเลย เรารู้เลยข้างในต้องเป็นปลาแบบนี้นะ
ใช่
แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีฐานปลาหรือเปล่า
แมงโก้ แมงโก้สตรีม
อืม mango stream นะ โอ้ นะ เอาแล้วด้านหลังเองก็จะมีเอ่อ
คำต่าง
เป็นคำอธิบายอะไรพวกนี้นะครับ นะ samonco
ปลาไม่มีขา
ปลาไม่มีขา เราอยากดูข้างในละ
ๆใช
อ่า ข้าง่ในว่าปลามีขาไหม เดี๋ยวเราอาจจะต้องหั่น หั่นให้เหมือนกับในภาพให้ดูนะ
โอเค
อ่า ครับ เราเปิดเลยใช่ครับ
แกะเลยนะคะ
น้องเฟิร์นก็จะแกะนะ เปิดให้ดู เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เอ้ยแอบกินเลยอ่ะ
โอเค อ่ะ โบกโชว์เลยลูก อ๋อ ก็วันนั้นคุณพ่อเอา เอามาให้นะ แต่ว่ามันส่วนบางส่วนของโฟกนั้นละลายนั่นเองนะ มันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบของที่โฟกถือเนาะ จริงๆก็คือมันก็จะเป็นแบบเฟิร์นเนาะ
ใช่ค่ะไม่ละ
อ่าคือเรา
จะหั่นของโฟกแล้วก็
นะเราหั่นไปแล้วนะครับ ก็ดูนะครับ ว่าก็จะมีลักษณะของช็อกโกแลตนะครับ
ใช่
นะ นี่นี่นี่กลับด้านก็ได้ครับ พลิก พลิกด้านบน
เนี่ย
เขามีตามนี้เลยนะ ก็คือข้างในจะเป็น ไอศครีมนะครับ แล้วก็มีช็อกโกแลตอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ แล้วก็ประกบ ตัว
เวเฟอร์
เวเฟอร์ป่ะเขาเรียกเวเฟอร์ ลองโฟกกินเลยครับ
อ่ะนี่ไง
กินได้กินได้
อ่ะ
อ่า น้องโฟกจะทานนะครับ แล้วลองบอกรสชาติที่ทานมาดูครับ โอ้ย นะครับ โอ้ย
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย เหตุการณ์คาจอเลยครับ
มา งั้นเฟิร์นก็จะกินมั่ง
อ่าใบเฟิร์นคงจะทานแล้วครับ ลองให้ทาน
เสียวฟันมากเลยอ่ะ
พอกัดเข้าไปแล้วเป็นไงครับ
เดี๋ยวฟัน
น้องเฟิร์นก็น้องโฟกก็เปื้อนแล้วครับ
ขอกระดาษหน่อยครับ
อ่าครับ เปื้อนโชว์ก็ได้หรอกไม่เป็นไรครับ
ตรงหางยังไม่มีรสสตรอเบอรี่นะ
ตรงหางของเฟิร์นยังไม่เจอสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับ
ใช่
เฟิร์นแอบแหวกดูครับแหวกดูครับเฟิร์นแหวกให้เพื่อนดูก็ได้ลูกแหวกให้เพื่อนดูครับโอ้ยเธอแอบแหวกดูนะครับ ก็คือจะเป็นเวเฟอร์ที่เป็นแบบเหมือนกรอบนะ กรอบเฉยๆไม่ได้เป็นชิ้นเลยนะอ๋อดูนะโอ้แล้วข้างในมีไอศครีมเป็นก้อนเลยนะ
อืมฟันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นไอศครีมเป็นชั้นเฉยๆนะ คือตัวปลาเป็นเวเฟอร์ที่เป็นครอบบางๆ
ใช่
แล้วบอก
ใช่
สวยอ่ะ
ครอบ
มันไส้ทะลักเรียบร้อยแล้ว
ใช่คือคือมันเป็นไส้อยู่ข้างในเลยมันเหมือนกับไอ้ตัวนี้มันครอบอยู่เฉยๆโอ้ของโฟกช็อกโกแลตเข้มข้นไหมหรือยังไงครับ
อืม
เพราะก็แล้วมันจะออกหวานหวาน
อืมช็อกโกแลตที่ไหนขม
นี่
อ๋อขม
ช็อกโกแลตขม
อ่าก็คือถ้าช็อกโกแลตข้นๆเลยจะขมนะครับ
ขมอ่ะ
ก็ก็เป็นช็อกโกแลตหวานๆแล้วก็ไอศครีมเป็นกะทิหรือวานิลา
วานิลา
วานิลา
โอ้โหโฟกจบเวลาทานไม่พูดใช่ไหมอ่างั้นสองคนกำลังเงียบอยู่นะครับคุณพ่อก็บรรยายไปว่า
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งามงาม
ก็คือรสชาติก็เป็นช็อกโกแลตนั่นเองนะครับของเฟิร์นจะเป็นวานิลาเอ่อของเฟิร์นจะเป็นสตรอเบอรี่เดี๋ยวเดี๋ยวกัดเห็นสตรอเบอรี่แล้วจะเปิดให้ดูนะครับ
ไอติมอร่อย โป๊ชอบกินไอติมมากกว่าไอข้างนอกอีก
เอาเหรอตัวเวเฟอร์ข้างนอกเองก็บางคนก็คือไม่ไม่ได้ชอบกินขนมปังเนาะใช่ป่ะกินแต่ไอศครีมนะเป็นไอศครีมข้นๆ
เกือบจะถึงแล้วอีกนิดนึง
<laughs> ของโฟกถึงแล้วแล้วช็อกโกแลตเห็นเห็นอยู่ในกล้องก็โชว์โชว์อีกทีก็ได้นะครับน้องโฟกจะโชว์ให้ดูอีกทีครับว่าเป็นชั้นของอะไรนะช็อกโกแลตกับ
ขอกระดาษอีกอันหนึ่ง
อ่าโฟกก็จะเป็นช็อกโกแลตกับตัวไอศครีมนะครับ samonco นะซามันโก
ซามันโก
samonco นะเป็นรูปปลาโอ้ยมีสตรอเบอรี่อยู่นะครับเป็นสตรอเบอรี่เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นเยลลี่
นี่ อืม
นี่ของโฟนี่ชิงไส้
ป่ะหรือเป็นอะไร
มันเป็นซอสนะคะ
อ่าเป็นสตรอเบอรี่เหมือนท็อปปิ้งนะท็อปปิ้ง
เย้ น่ากินจัง
พอกินเข้าด้วยกันก็จะมีรสชาติที่อูมามิ
ดูน้องโฟครับน้อง น้อง น้องโฟกกระดกเหมือนแก้วครับดูครับดูครับโอ้โหมีดึงเข้ามาปากด้วย
อืม
นุ่มกรอบป่ะกรอบป่ะ
กรอบกรอบนิดหน่อยนะคะอุ้ยรู้สึกว่ามีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยตรงนี้
อาหารล่อปลา
น้องเฟิร์นจะเคยกินของ Dairy Queen เนาะที่เป็นเป็นเหมือนกับโดนัทใช่ป่ะ
นี่อาหารล่อปลาโฟ
อ๋อเป็นครีมสตรอเบอรี่นะแยมเลยเหมือนแยมอะเหมือนแยมเนาะขนมปัง
อืม
แจ๋วฟันจัง
ทาแยมทาไอติม
ขนมปังทาแยม
เนาะ ถ้าน้องๆที่ชอบทานพวกไอศครีมก็ต้องระวังเรื่องเสียเอาโฟกโฟกหยดแล้วโฟกหยดแล้วอู้อู้ไกลแล้วครับไกลแล้ว ดูสิครับน้องโฟกจะหยดใส่เสื้อป่ะครับอืมท่านเลี้ยงไว้ได้ครับ แมป
อืม
นะครับ
มันละลายเร็ว
น้องๆอ่าใช่ด้วยด้วยอุณหจริงๆอุณหภูมิห้องเราก็ไม่ได้ร้อนนะแต่ไฟที่เราใช้ถ่าย ค่อนข้างร้อน นะเขามันต้องอัดไฟค่อนข้างสูงหลายหลายดวงนะมันก็เลยทำให้ไอศครีมค่อนข้างจะละลาย
ต้องติดแอร์แค่สี่เครื่อง
นี่น้องโฟกก็แบบทานไปพูดไปดีมาก
อืม ดีมาก
โอ้ยช็อกโกแลตอร่อยนะครับน้องโฟกชอบช็อกโกแลต
เอ๊ะขมขมขมมาก
อืม สามารถดูดได้
ต้องกินพร้อมกันถึงจะอร่อย
เออจะอร่อยต้องกัดไปทั้งกัดอ่ากัดทั้งขนมปังทั้งนี่เลย แงบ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  อือหือ
อืม
ก็วันนี้น้องทั้งสองคนก็มากินปลา
กินปลาให้ดู
<laughs> กินปลานะปลาตัวนี้ว่ายน้ำไม่ได้แต่ใบเฟิร์นกำลังจะล้นเละออกมาแล้วลูกเขาเริ่มละลาย
กินสมอง โฟกจะกินสมองปลานี่ไง
ปลานะ
เว็บ
ก็คือได้ออกมาเป็นรูปปลาเต็มเต็มตัวเนาะ แล้วพอเรา กินเข้าไปก็จะมีตัวไอศครีมอยู่ด้านในนะครับอร่อยเลยทีเดียว
อืมเอ้ยเหลือแต่หัว
เหลือแต่หัว
โฟกกำลังกินสมองปลา
เอ้ย
มา
เขามีแต่กินเนื้อปลากินสมองปลาโป๊ไม่ขอดเกล็ดปลาลูก
อืมดีกว่าจ้ะ
นะ ต้องเอาครีบออกไหมหนูไม่กินครีบ
ใช่หนูกินไปแล้วไม่ทันแล้ว
อืม ไม่ถอดเกล็ดด้วยไม่เอาตาปลาออกด้วย
กินสดๆเลย
แต่มาได้ปุ๊บก็เอาไปกินเลย
อืม
นะครับก็น้องเฟิร์นก็อร่อยทีเดียวเลยนะ
เออ
อ่า เดี๋ยวคงต้องปล่อยเหมือนเดิมคงต้องปล่อยน้องโฟกโซโล่ต่อ
อร่อย
เละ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 
อ่างั้นเดี๋ยวเราคงลาไปทานอย่างมุมมามกว่านี้นะเราไม่ค่อยกล้าออกเท่าไหร่ได้ทานมุมมามมากนะ
เนาะ
ขอไปได้ไปหนึ่ง
อ่าครับผมก็อ่ะงั้นเดี๋ยวลาคลิปกัน
จ้า
จิ๊ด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 
นิดนึงลาคลิปกันนิดนึง อร่อยนะถึงขนาดบางทีเราก็อยากทานให้หมดเนาะ
ใช่
วางไม่ค่อยลงวางไม่ค่อยลงวางไม่
แต่เราทานไม่หมด
กินเพลิน
ค่อยลง กินเพลิน samonco samonco นะ
อาหารล่อโฟก
เป็นปลานะครับเป็นรูปปลา
อาหารล่อปลาโฟก
นะอ่า
อาหารก็
แต่คิดว่าทานหมดนี้คงอิ่ม
อิ่ม
อิ่มเลยไม่ต้องกินข้าวเลย
เยอะปริมาณค่อนข้างเยอะ นะอ่ะงั้นก็ลากันครับ
ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เฟิร์นกับโฟกนะคะ
กดไลค์แล้วก็กดแชร์
แชร์
ขอบคุณมากๆที่ดูเราแล้วก็ตามเรานะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยแล้วก็คลิปหน้าเรามีอะไรมาให้ดูใหม่ๆนะ
บายบาย
สวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อ่า แล้วเจอกันนะ
อร่อย
อายะ